พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ 17 สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายขันธวารวรรค 5 อุปาทสังยุต 1. จักขุสูตรว่าด้วยความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแห่งทุกข์ ข้อ 479 พระนครสาวัตถีละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งจักษุ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งหูละถึง แห่งลิ้นละถึง แห่งกายละถึง แห่งใจ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ มีความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งจักษุ นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับ สูญแห่งหูละถึง แห่งจมูกละถึง แห่งลิ้นละถึง แห่งกาย ละถึง แห่งใจ นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ โดยความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งรูป นี้เป็นความเกิดแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งเสียงละถึง แห่งกลิ่นละถึง แห่งรสละถึง แห่งโผฏฐัพพะละถึง แห่งธรรมารมณ์ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งรูป นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งเสียงละถึง แห่งกลิ่นละถึง แห่งโผฏฐัพพะ ละถึง แห่งธรรมารมณ์ นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งจักขุวิญญาณละถึง แห่งโสตวิญญาณละถึง แห่งมโนวิญญาณ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งจักขุวิญญาณละถึง แห่งโสตวิญญาณ ละถึง แห่งฆานวิญญาณละถึง แห่งชิวหาวิญญาณละถึง แห่งกายวิญญาณละถึง แห่งมโนวิญญาณ นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโลก เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งจักขุสัมผัสละถึง แห่งโสตสัมผัสละถึง แห่งฆานสัมผัสละถึง แห่งกายสัมผัสละถึง แห่งมโนสัมผัส นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งจักขุสัมผัสละถึง แห่งโสตสัมผัสละถึง แห่งฆานสัมผัสละถึง แห่งชิวหาสัมผัสละถึง แห่งกายสัมผัสละถึง แห่งมโนสัมผัสนี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความเกิด ความปรากฏแห่งจักขุสัมผัสชาเวทนา ละถึง แห่งโสต สัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งฆานสัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งชิวหาสัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งกายสัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งมโนสัมผัสสชาเวทนา นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับไปโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งจักขุ สัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งโสตสัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งฆานะสัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งชิวหาสัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งกายสัมผัสสชาเวทนาละถึง แห่งมโนสัมผัสสชาเวทนา นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความดับสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งรูปสัญญา ละถึง แห่งสัทธสัญญาละถึง แห่งคันธสัญญาละถึง แห่งรสสัญญาละถึง แห่งโพธพสัญญาละถึง แห่งธรรมสัญญานี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งรูปสัญญาละถึง แห่งสัทธสัญญาละถึง แห่งคันธสัญญาละถึง แห่งรสสัญญาละถึง แห่งโพธพสัญญาละถึง แห่งธรรมสัญญา นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งรูปสัญเจตนาละถึง แห่งสัทธสัญเจตนาละถึง แห่งคันธสัญเจตนาละถึง แห่งรสสัญเจตนาละถึง แห่งโพธพสัญเจตนาละถึง แห่งธรรมสัญเจตนา นี้เป็นความเกิดแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งรูปสัญเจตนาละถึง แห่งสัทธสัญเจตนาละถึง แห่งคันธสัญเจตนา ละถึง แห่งรสสัญเจตนาละถึง แห่งโพธพสัญเจตนา แห่งธรรมสัญเจตนา นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโลก เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งรูปตัณหาละถึง แห่งสัททตัณหาละถึง แห่งคันธตัณหาละถึง แห่งรสตัณหาละถึง แห่งโผฏฐัพพตัณหาละถึง แห่งธรรมตัณหา นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับไปโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความสูญแห่งรูปตัณหา ละถึง แห่งสัททตัณหาละถึง แห่งคันธตัณหา แห่งรสตัณหาละถึง แห่งโผฏฐัพพตัณหาละถึง แห่งธรรมตัณหา นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งปฐวีธาตุละถึง แห่งอาโปธาตุละถึง แห่งเตโชธาตุละถึง แห่งวาโยธาตุละถึง แห่งอากาศธาตุละถึง แห่งวิญญาณธาตุ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งปฐวีธาตุละถึง แห่งอาโปธาตุละถึง แห่งเตโชธาตุละถึง แห่งวาโยธาตุละถึง แห่งอากาศธาตุละถึง แห่งวิญญาณธาตุละถึง นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งรูป นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรารถนาแห่งสัญญาละถึง แห่งสัญญาละถึง แห่งสังขารละถึง แห่งวิญญาณ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งรูป นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ ความดับโดยไม่เหลือ ความสงบระงับ ความดับสูญแห่งเวทนาละถึง แห่งสัญญา ละถึง แห่งสังขารละถึง แห่งวิญญาณ นี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความดับสูญแห่งชราและมรณะ จบ อุปาทสังยุต